AI Data Center ในอวกาศอ่ะอีลอนเขาบอกว่าเราอาจจะได้ส่ง Data Center ขึ้นไปอยู่ในอวกาศ อีลอนบอกว่าคอขวดของ Data Center เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าโอเค Fusion Energy อ่ะที่นายเคยพูดรอบที่แล้ว นายรู้จัก Fusion Energy ป่ะ
อืม
นายรู้หรือยังว่า Fusion กับ Fission ต่างกันยังไง Fusion กับ Nuclear Energy ต่างกันยังไง
ไม่รู้อธิบายอธิบายอธิบายให้คนดูเว้ยเออจริงผมรู้จริงผมรู้อธิบายให้คนดูฟัง
อ่ะ Fusion เนี่ย โอเคโอเค ถ้าเป็น Nuclear Energy ถ้านายไปฟังนายอาร์มเขาจะบอกว่า Nuclear Energy เกิดจากการที่แบบเราอาจจะมีธาตุเนาะพลูโตเนียมอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม
แล้วมันเกิดการกระตุ้นปุ้ง มันชนกัน
อืม
แล้วมันก็แตกตัว แล้วไอ้นิวตรอนที่มันกระเด็นออกมา มันไปชนตัวอื่นต่อ แล้วมันเกิดกระบวนการลูกโซ่ มันก็เลยชนแตกออกไปเรื่อยๆ ก็คือเป็นการแตกธาตุใหญ่ให้กลายเป็นธาตุเล็กลง แล้วได้พลังงาน ซึ่งพลังงานอันเนี้ยได้น้อย สมมุติถ้ามีพลังงานสัก100%อาจจะได้แค่แบบ1%อะไรอย่างงี้ หรืออาจจะได้น้อยกว่านั้น
อืม
แต่ถึงกระนั้นก็กลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์ได้นะฮะ <laughs> พลังงานทั้งหมดที่เป็นไปได้ ส่วนฟิวชันเนี่ยคือสิ่งที่เรากำลังพูดเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชัน
อืม
ก็คือเป็นการเอาธาตุ2ตัวเนี่ยมาหลอมรวมกัน แล้วกลายเป็นธาตุที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่นมีไฮโดรเจน2อะตอมอะเอามาฟิวส์กัน กลายเป็นฮีเลียมนายเคยท่องไหมไฮโดรเจนฮีเลียมตารางธาตุ
ฮีเลียมที่มันอยู่ในลูกโป่งปะ
ใช่ใช่อ่ะก็คือเอาธาตุเล็ก2อันมาผสานกันกลายเป็นธาตุใหญ่ ซึ่งไอเนี่ยจะเกิดพลังงานขึ้นมหาศาล เป็นปฏิกิริยาเดียวกันกับที่เกิดในดวงอาทิตย์
อืม
ดังนั้นเราสามารถพูดได้ว่าการสร้าง fusion reactor บนโลกมันคือการเอาแบบเป็นการสร้างดวงอาทิตย์เล็กๆบนโลก
เออ
แต่อีลอนบอก
ไม่ดีเหรอ่ะ
เออไม่ดีหรอก
ทำไมไม่ดีอ่ะ
ถ้าเป็นในมุมเรานะหนึ่งก็คือ fusion reactor อ่ะมันเป็นเทคโนโลยีที่พูดกันมา 30 40 50 ปีละยังสร้างไม่ได้สักที
แต่ยังทำไม่ได้
แต่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะ ที่จีนก็มีข่าวว่าเอ้ยเริ่มจะทำได้แล้ว แต่แบบ
อืม
สมมติใส่พลังงานไปตอนเนี้ยใส่เข้าไปแบบ สมมติใส่เข้าไป100เงี้ยอาจจะได้พลังงานกลับมาแบบ
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนได้ออกมาแบบ50 อะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งได้พลังงานน้อยกว่าที่ใส่เข้าไป แต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะทำได้มากขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเกินที่ใส่เข้าไปแล้วยังเหมือนใส่ส้มเข้าไปหนึ่งลูกอะคั้นออกมาได้น้ำออกมา2หยด
อ่า
แต่อีลอนเขาบอกเขาคิดข้าม step เขาบอก mass ทั้งหมดใน solar system เป็นดวงอาทิตย์อยู่ที่ 99.9 อะไรสักอย่างเปอร์เซ็นต์จูปิเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 0.1%
จูปิเตอร์ที่ว่าใหญ่แล้ว
ใช่ใหญ่แล้ว ส่วนอีก 0.1%เนี่ยคือ miscellaneous miscellaneous คือที่เหลือรวมกันโลกอยู่ใน miscellaneous <laughs> เขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดเราจะหาแหล่งพลังงานที่มากที่สุดเนี่ยต่อให้เราเอาจูปิเตอร์ทั้งดาวอ่ะมาเผาด้วยโรงไฟฟ้าฟิวชันอ่ะแบบ
เออ
เผาแล้วกลั่นออกมาเป็นพลังงาน
เออ
ก็ได้พลังงานแค่แบบ 0.1% ของดวงอาทิตย์ดังนั้นในเมื่อเรามีเตา fusion reactor ที่ใหญ่ที่สุดใน solar system ซึ่งก็คือดวงอาทิตย์แล้วอะทำไมเราไม่ดึงพลังงานจากมันเลย
อ่าฮะ
ประมาณนี้
เอออ๋อแล้วก็คือเป็นเรื่องของพลังงาน
ก็จะ เป็นเรื่องของพลังงานใช่เขาต้องการพลังงานที่มากขึ้น
ไอ้ที่จะไป อ่า
มันก็คงไปเรื่องของ Dyson Sphere นู่นนี่นั้นแหละ แต่ว่า
อืม
concept ของ Data Center บนอวกาศก็คืออ่ะบนโลกอ่ะเราไม่อยากตั้งที่ไหนอยู่แล้ว เพราะมันเกะกะ
อืมอืมอืม
เขาเลยบอกอ่ะงั้นเราไปไว้บนอวกาศไหมซึ่งในอวกาศข้อดีก็คือโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะเก็บพลังงานได้เยอะกว่าบนโลกมากในขณะที่อีลอนกำลังพูดเรื่อง Data Center ในอวกาศ Google พูดเหมือนกันเรียกว่าโปรเจกต์ Suncatcher ออกมาพร้อมๆกันเลย
พร้อมๆกันเลย
ซึ่งจริงๆโปรเจกต์ Suncatcher นี่น่าจะมีมาสักหน่อยหนึ่งแล้วมั้งเขาบอกว่าการที่เราเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปไว้บนนอกโลกอ่ะจะผลิตพลังงานได้มากกว่าบนโลก8เท่าซึ่งอันนี้เราไม่แน่ใจว่าจริงแค่ไหน
อืม อืมอืม
แต่ถ้าให้อธิบายคือมัน make sense ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะโคจรให้ตัวของ Data Center อ่ะมันรับแสงดวงอาทิตย์ได้ตลอดเวลาแล้วก็ถ้าแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนโลกอ่ะมันจะมีเมฆแล้วก็ไอน้ำแล้วก็อีกหลายอย่างที่จะมาบัง
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ให้ดูให้เห็นภาพเฉยๆ
อันนี้ก็คือฟาร์มโซลาร์เซลล์ หรือเปล่า
Data Center อันนี้เป็นคอนเซปต์หนึ่งก็คือ ไอ้กระเป๋าตรงเนี้ยคือ Data Center
อ๋อ
ส่วนที่เหลือเนี่ย ส่วนเนี้ย แผงโซลาร์เซลล์
<laughs>
<laughs> นายคิดว่าจะเอาไปวางไว้ที่ไหนวะหมายถึงถ้าเกิดเป็นบนโลกอ่ะมันก็ต้องใช้ที่ถูกปะ
What? เออไม่ใช่ที่
ดังนั้นถ้าเกิดโอ๊ย
4 กิโล
แก้ปัญหาเรื่องที่ ไปไว้บนอวกาศเลยหนึ่งก็คือรับพลังงานได้มากขึ้น8เท่า
อืมอืมอืม
สองก็คือไม่กินที่ด้วย แต่เรื่องที่เราสงสัยสุดตอนนี้คือ
อืม
cooling มันจะทำยังไงวะ แต่เดี๋ยวอ่ะคงหาวิธีได้แหละ รู้จัก cooling ไงคือ data center run บนโลกอ่ะต้องใช้น้ำเยอะมาก ในการทำให้มันเย็นแต่ในอวกาศอ่ะมันใช้น้ำไม่ได้
อืม อืม
อาจจะต้องใช้การ radiation แบบกระจายรังสี
อืมแผ่ออกไป
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ
ระบายความร้อน
ใช่ซึ่งพอจะเห็นไหมว่าแบบมันดียังไงการที่มันอยู่บนอวกาศได้พลังงานมากกว่าไม่กินที่ด้วยนายคิดว่าเป็นไปได้ไหม
เออพอจะเห็น ไม่รู้เลยหมายถึงไม่ได้มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ว่าจะส่งขึ้นไปยังไงแต่ว่าที่นายพูดมาข้อดีมันเออมันก็ make sense อยู่นะหมายถึงข้อดีถ้าเกิดว่าส่งขึ้นไปบนอวกาศ
อันนี้นี่เขาบอกว่านี่มันจะมีจุดที่แบบโคจรได้รับแสงตลอดเวลาเหมือนเป็นแบบ tidal lock มันจะแบบเป็นจุดที่แบบดีที่สุดอ่ะมันจะเป็นจุดที่คนส่งดาวเทียมขึ้นไปเยอะให้มันอยู่ตรงนั้นมันรับแสงได้ตลอดอ่ะอันนี้คือ
<laughs>
Starlink ให้ดูก่อนว่า Starlink อ่ะ คอนเซปต์เดียวกันคือ Starlink คืออินเทอร์เน็ตดาวเทียมอ่ะก็คือมันจะมีระบบประมวลผลตรงนี้ใช่ไหมที่เขาส่งขึ้นไปแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์อีลอนก็บอกว่าเอ้ยคอนเซปต์คล้ายๆกันแหละก็คือแทนที่เราจะทำเป็นแผงใหญ่แบบเมื่อกี้เราสามารถส่งขึ้นไปเป็น
อืม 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 อืม
swarm ได้ส่งขึ้นไปหลายๆตัวแทนที่จะทำเป็นแผงใหญ่4กิโลแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
เราส่งขึ้นไปเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยแต่เยอะๆ
อ๋อ อ่า
แล้วก็ให้ไอ้ดาวเทียมแต่ละดวงเนี่ยมันคุยกันเพื่อต่อกันเป็นคลัสเตอร์ใหญ่แค่เนี้ยก็จะไม่มีปัญหาแล้วว่าแบบมันต้องอันใหญ่แล้วก็จะมีเรื่องการ maintenance ยุ่งยากอันนี้เขาแค่ทำให้ดูเฉยๆว่าแบบแต่เดิม
อ๋อ จะเอาจรวดไหน
Starlink อันนึงเนี่ยมันคืออันนี้เราก็แค่ <laughs> ทำให้มันใหญ่ขึ้นครับโป๊ะโป๊ะเพิ่มแขนของมัน ก็ได้ละ Data Center ซึ่งสิ่งนี้จะสำเร็จได้อะหนึ่งใน
อืม
factor ที่สำคัญมากคือ Starship ยานอวกาศล่าสุดของอีลอนมันต้องส่งขึ้นไปได้อะ
แล้วมันต้องถูกถูกกว่าทำบนพื้นด้วย
ถูกมันต้องถูก คือก่อนหน้านี้มันไม่ make sense ที่จะทำแบบเอาของขึ้นไปบนอวกาศ อีลอนบอกว่า
อืม
Starship ในอนาคตเนี่ยราคาของการส่งของขึ้นไปในอวกาศอ่ะมันจะถูกกว่าเครื่องบินพาณิชย์อ่ะลำใหญ่แบบ Boeing 747หรอ
อืม
อะไรพวกเนี้ย
โอ้โหโคตรถูกอย่างนั้น
จะต้องถูกกว่าไอ้ลำพวกนี้ ซึ่งนายนึกดูถ้ามันถูกขนาดนั้นได้จริงอ่ะมันก็ make sense ไหมที่เราจะส่ง Data Center ขึ้นไปโคจร แต่ตัวที่จะเป็นเทคโนโลยีปลดล็อกคือจรวด ซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยอีลอนจะเอาเป็นโปรเจกต์ของบริษัทไหนของเขากันแน่ ไม่รู้ว่ามันจะเข้า SpaceX หรือว่าจะเข้าแบบ Tesla หรือเข้าอะไร
การจะเอาอันนี้ขึ้นไปเป็นโปรเจกต์นี้มาก็ต้องไปใช้บริการ SpaceX อีก
ใช่ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน
ไอ ecosystem สุดๆเลย ถ้าคนที่จะทำได้มันก็คืออีลอนนั่นแหละอันเนี้ย
แล้ว ใช่ แล้วถ้าเกิดนายพูดถึง Data Center ในอวกาศ <laughs> ถ้านายไปดูแบบคอมเมนต์เขาจะบอกว่า โอ้ now Skynet become real Skynet just got our whole harder to destroy
Harder to destroy
ถ้าเราจะสู้กับ Skynet ที่แบบอะไรอะใน Terminator อะหุ่นยนต์อะ
เออเราต้องยิง
ต้องแบบ ต้องยิงดาวเทียม
missile ขึ้นไปจริงๆเลยขึ้นไป
<laughs> ยากกว่าเดิม ถ้า AI ครองโลกก็คือแบบมนุษย์เป็นทาสเลยป่ะฟูประมาณนี้โอเค
ทำอะไรมัน
และนี่ก็คืออัปเดต tech ของ
โหเบิ่มเบิ่มเลย
วันนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้หรือเปล่า
เออ เอาจริงแต่ละตัวมันเหมือนเป็นอยู่ในนิยายวิทยาศาสตร์เนอะทั้งออ t ติมัสทั้งแบบ
ใช่
humanoid ทั้งรถบินได้ก็ทั้งจะส่ง <laughs> Data Center ไปไว้ข้างบน อวกาศเออ
น่าสนใจมากๆเราว่าน่าสนใจมากๆ
มาก
จริงๆมีอีกเรื่องนึงแต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกแค่แบบมีคนยกมือถามอีลอนว่าเอ้ยอีลอนแล้ว how about conscious uploading ก็คือประมาณว่าแบบเราสามารถอัปโหลด conscious เข้าไปในหุ่น humanoid ได้ไหมในอนาคต
อ๋อเออ
มันก็ค่อนข้างไซไฟแต่อีลอนเขาบอกก็คงจะเป็นไปได้นะฉันว่าเนี่ย
เออ
Neuralink ก็น่าจะทำได้ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่แบบเราว่าน่าจะนานเลยล่ะจริงๆมีช่องยูทูบเบอร์เฮอร์เบิร์ตเนี่ยเห็นไหมยืนอยู่นี่
จะ อ่ะ <laughs> อันนั้นเฮอร์เบิร์ตเหรอวะ
Brighter with Herbert ไปยืนอยู่นี่แบบโอ้โห ปรบมือให้อีลอน
ไอคนที่ใส่หมวกสีขาวๆนั้นน่าจะน้องอีลอนนะเขาชอบใส่หมวกเลย
ใช่คิมบอลอะ
เออคิมบอลคิมบอล
คัมบอลมักซ์ประมาณนี้เอ้ยนี่ไง
เอ้ยไรเทอร์เหรอเอ้ย
<laughs> ได้พูดด้วย
เอ้ย วู้
วันนี้เทสลาเก็บหมดครับ autonomy
ครับเอาเป็นว่าจะรอดูตอนเทสลาเท่าไหร่นะ Market Cap 8.5 trillion
8.5 trillion แต่จริงๆเป้าระยะยาวของเรา
สูงกว่านั้น
เชื่อเอ้ยเราไปเป้าของคนนั้นอะแบเชอร์อะชื่ออะไรนะ
อืม ไม่รู้ชื่ออะไร เดี๋ยวค่อยแปะแล้วกัน
นั่นแหละคือของคนนั้นเขาตั้งเป้าว่าปี 2035 ราคาจะขึ้นไป 33,000
ต่อหุ้นนะ
ต่อหุ้น ก็คือ
ก็คือกี่เท่าอ่ะ100เท่า100x เกือบ 100x
เฮ้ยไม่ถึง
กี่ x อะ
อ๋อ77อีก10ปีฝู ตอนที่นายอายุ 37
งั้นฉันก็ต้อง ลงทุนมีหุ้นเทสลาเท่าไหร่ถึงจะมี100 ล้าน
100 ล้านก็ต้องมี 1.3 ล้าน
เออ
ก็จะกลายเป็น100
เออ
ล้านในอีก10 ปี
เอ้า ก็มีแล้วนี่หว่าก็ไม่ต้องทำงานแล้วดิ
<sighs> เฮ้ยแต่สิ่งที่ยากที่สุดอะของการลงทุนระยะยาวเราคือเราว่ามันคือเราจะมีชีวิตถึงตอนนั้นโดยที่ไม่ขายหุ้นออกมาได้ยังไงอันนี้คือโจทย์ที่ทุกคนต้องไปหาวิธีนะฮะเราอาจจะขายหุ้นออกมาก่อนก็ได้โอเค
อืม อืม ใครจะไปทนถือโอ้โห77เด้ง จะทนถือไหวไหม
จริงๆข่าวเราไปเจอบทความล่าสุดของใครอะ CK เขาบอกเขาถือหุ้นมาตั้งแต่เขาถือบิตคอยน์มาตั้งแต่ปีตั้งแต่มัน700ดอลนะตอนนี้คือมีแบบ 1,000 BTC ฟู
มาจริงเหรอ เขาบอกเหรอ
1,000 เขาบอก
เขาพูดเลยว่าเขามี1,000 BTC
เขาพูดว่ามีมากกว่า 1,000 BTC แล้วเขาก็แคปจอมาให้ดูว่าเนี่ยมี 1,100 กว่า BTC
โอ้
ประวาน
วอคือ3,000กว่าล้าน
แต่คนในคอมเมนต์หลายๆคนก็ไม่เชื่อ
เออ
แต่เราว่ามันก็เป็นไปได้คือ ถ้าเขาถือตั้งแต่700ดอลลาร์แล้วไม่ขายจริงอะนะถือตั้งแต่ปี 2016อะ
อืม
2016 นี่ยังไม่มีตังค์เลยฝูตอนนั้นเรายังเป็นแบบ
เราเพิ่ง
ยังไม่เข้ามหาลัยเลย
เราเพิ่งมาได้ยินจากนายตอนปีสองก็ประมาณ2018 2019
หลังมันขึ้นมาแล้ว
เออรอบที่มันขึ้นมารอบแรก
รอบที่ 2
ก็ early มากเลยเออรอบที่สอง
อันนั้นรอบที่ 2รอบแรกมันก่อนหน้านั้นอีก <sighs> โอเค ตกรถ Bitcoin แล้วคงจะไม่ตกรถ AI และ Autonomy มีอะไรอยากพูดไหมไม่ใช่คำแนะนำ
แล้วใครมีความเออไม่ใช่ครับ การลงทุน
<laughs> ลืมพูด ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับผมก็เงินใครเงินมันลงทุนในสิ่งที่เข้าใจนะครับไม่งั้นถ้าเกิดไม่เข้าใจเราจะขายมันออกมาก่อนที่มันจะไป77เด้ง
เอาพูดพูด
นะครับผม
อืมอืมแล้วก็เดี๋ยวขึ้นคลิปไอ้ที่เขา valuation Tesla ไว้ให้ด้วย
อ๋อจริงๆเดี๋ยวเปิดให้แป๊บเดียวขอเดี๋ยวหาไม่เจอเราเจอแล้วหมายถึงแบบเราหา
เผื่อใครตาม เขามาออกหลายรอบมากอะแบบว่าซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเลยเออคนนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ออกหลายรอบ ใช่ใช่นี่
คนที่สองเนี่ยเออ
เราดูหมดฝูดูแบบกินข้าวไปดูไปแล้ว
<laughs> ดู ดูจริง
เล่นเกมไปดูไปนี่คือดูได้เกลี้ยงเลยฝูดูบ่อยกว่านายอาร์มอีกเขาปั๊มคลิปออกมาขนาดนี้ได้ไงวะ
แล้วคือทุกคลิปเขาแบบ shocking new
คือ
biggest Tesla new
มันแบบมัน
ไม่ดูได้ไง Elon just made a biggest announcement yet
<laughs> โคตรไอ้นี่เลยหลักการที่เขาใช้ในการวิเคราะห์หุ้นน่ะเขาเรียก sum of the part
อืม
ก็คือเป็นการแบ่งธุรกิจเป็นหลายชิ้นแล้วก็
คืออะไร
มาคำนวณว่าธุรกิจไหนจะสำเร็จบ้าง เราจะได้เป็นมูลค่าหุ้นเท่าไหร่อ่ะนี่หน้านี้พอปี 2030 ราคาหุ้นในอนาคตคือ
อืม
8,000 ดอลลาร์นี่ 2035 33,000ผู้ กรณีที่ทุกอย่างตรงเนี้ยเป็นจริง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเป็นจริง 100% Auto Business Semi Truck เนาะ
เออ
Energy Storage เนี่ย Robotaxi Optimus
และที่สำคัญคือที่สำคัญที่สุดคือ Optimus ดูตัวเลข
ใช่ใช่ใช่
เออ
สุดยอดไปเลยฮะ แล้วถ้าตีเป็น intrinsic value ปัจจุบันก็คือนี่ตามนี้
2 ล้านล้าน
base ก็คือ 2,500 แต่เราไม่รู้ว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์อะไรไม่ได้ตั้งใจดู <laughs> ก็คือตอนนี้ 400 ทุกบาทที่ซื้อไปคือเหมือนเอาเงิน 1 บาทซื้อเงิน 5 บาทหรือเปล่าฟู เราจะเรียกอย่างนี้ได้ปะ เอาเงิน 1 บาทซื้อเงิน 5 บาท 400 โดดไปเป็น 2,400 โอเค ก็ถือว่าเป็นการอัปเดต tech นะครับผม งั้นเพียงพอสำหรับวันนี้เลยนะ
อืมเพียงพอวันนี้แน่นๆจุกๆกี่ชั่วโมงเลย2
โอเค
ชั่วโมง
2 ชั่วโมงจุกๆเลยขอบคุณมาก
นิด ขอบคุณมากครับโอ้โห
หวังว่าจะได้ อัปเดต
ดีดีแล้ว
ซื้อเพิ่มฮะเทล่า
หวังว่าจะได้มาทำบ่อย
ถ้าเกิดทำบ่อยอาจจะสั้นลง
ๆเอออยากสั้นลง
อาจจะสั้นลง โอเค งั้นโชคดี บ๊ายบาย
เฮ้